ลูกช้างกำพร้าแต่ทีนี้เนี่ยน้องเอ่อ คือจริงๆสูตรนมที่ให้กับลูกช้างเสริมไปสำหรับลูกช้างกำพร้าเวลาที่มาอยู่ที่นี่แล้วหาแม่รับอะค่ะก็ก็จะมีการปรับเปลี่ยนสูตรนมเรื่อยๆนะคะอย่างปีนี้ในการประชุมช้างแห่งชาตินะคะก็จะเห็นคุณหมอพูดถึงเรื่องสูตรในการชงนมให้กับลูกช้างนะคะซึ่งก็มีหลายสูตรด้วยกันนะคะ
เออ โอ้อะไรนะอะไร ชิบชิบไอชิบไอ้ไอ้อะโอ้พ่อเอกมองด้วยความพ่อ
อาทิตย์หน้า น้องมี plan โชว์ตัวไหมคะโชว์ดิ
อาทิตย์นั้นไม่ออกค่ะ
อาทิตย์หน้าไม่ออกเหรอตามวันที่ที่แจ้งในนั้นนะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าค่ะ
อ๋อเลยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอาทิตย์สิ้นปีเลยอาทิตย์หน้าไม่ออกนะคะ
ว้ายกระต่ายมันคว่ำ
พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันยังโชว์ตัวอยู่นะคะย่าเฮียพื้นเขาบอก <laughs>
น้องเดินไปไหนคะ
จะเป็นมีนาคุกฝุ่นค่ะ
ไปทำไมตรงนู้นเอ่ย
ถ้าแม่แสนดีกระโดดถึงคงโดดถีบมีนาไป
อ๋อไปอยู่ร่ม แล้วน้องแล้วน้องมาอันนี้นักท่องเที่ยวหรือเปล่า
ไม่มาไม่มา อ๋อ
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดินข้ามไปได้กะวะ
อย่าจ้าอย่าจ้านี่ไม่ใช่ต้นกล้วยนะจ๊ะ โอ้โห วิ่งไปทีกระเพื่อมทั้งตัว
พ่อ พ่อใครอ่ะ
เออลมแห้งมากเลยเธอ
ใครงะใครงะใครงะพี่เอานมมาเปล่า
<laughs> พี่พี่มีนมไหม
พี่มีนมไหมพี่เอานมมาให้หนูหรือเปล่า พ่อหนูรู้ว่าในกระเป๋าพ่อมีนมอยู่
พ่อก็ให้หนูสิ
พ่อมีมีเอาชงมาให้หนูหมดเลยพี่พี่ไปเลยพี่มานี่ก่อน
อุ้ย
เรียนรู้ละเรียนรู้จากอาทิตย์ที่แล้ว
เออ
พี่อ๋อจะจะบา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 มีนามีนา
อัลลอฮ์มาซัลลัมฮะ เออ
มีนา
พี่ พี่พี่โอ้โหได้มาคึกมากเลยนะคะวันนี้
เอออะไรล่ะเนี่ย อากาศดี
อากาศดีไม่ร้อนเออคึกคักมาก
เดี๋ยวไปจับเอ็ดเวิร์ดมานะลูก
ใช่
ถ้าหนูไม่อยู่นิ่งเดี๋ยวจะไปจับเอ็ดเวิร์ดมานะ
แอบบอชุดมาฝากมีนาไหมคะใส่มาอยู่นะคะแต่ว่าเอามาฝากไม่ได้นะคะน่าจะเหี้ยพื้นนะคะดูจากย่าเมื่อกี้แล้วนะคะชุดก็น่าจะไม่ต่างนะคะเหี้ยพื้นเหมือนกัน
สั่งช้างคลุกฝุ่นหนึ่งที่ค่ะข้าวเหนียวสิบบาท
<laughs> ไม่ต้องสั่งเลยแม่ได้เลยนะคะนี่มาถึงแล้วได้กินเลย อะไรเด้อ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 
โอ้ยพี่ชุดสวยอะ ชุดสวยอะ
อะไรเด้อเด้อ
หนูอยากได้
โอ้โห
หนูอยากได้ชุดสวย
รอชุดช่วยแล้วลูกโอ้โหพี่อยากได้นะ
ใช่ค่ะว้าขอบพระคุณดาวค่ะ
ว่าขอบคุณดวงดาวจากแม่ชุติมนต์ด้วยนะคะแชมป์ส่งดาวประจำศูนย์ของเรา แปดหมื่นสี่พัน สมัยนะคะแชมป์นะคะเออ
ตอนนี้คือโอ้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 มีนาลูกเบาลูกเบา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 
โอ้ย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  เบาๆค่ะไม่มาค่ะไม่มาค่ะ
นิ่มนิ่มนิ่ม พี่ชุดสวย
ชุดสวยนะคะเออ
หนูอยากได้ชุดสวย
<laughs> ขอสักเพี้ยนสิชุดแอนสวยมากค่ะแบบใดแม่นะคะอันนี้เป็นชุดที่แม่แม่ส่งมาให้นะคะเมื่อเช้าแม่แม่เข้ามากรี๊ดไปแล้วหนึ่งรอบเออ
โอ้ ฝนสาด ฝนลงฝอยๆ
สงสารแม่แสนดีจังค่ะเอาใครมาให้ฉันเลี้ยงอีก
เอาใครไม่ให้ฉันเลี้ยงอีก เอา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 ใจเย็น
หลังจากเพิ่งเลี้ยงเพิ่งเลี้ยงแสนชัยไปนะคะส่งเข้าโรงเรียนไปแล้วแบบสบายใจ ก็ได้มีนามาอีกหนึ่งไม่มีจ้า
พี่ มันกินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้จ้านี่กินไม่ได้จ้า เออเอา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 
โถเอายามาอีกแล้วเอามาเลย หนูจะจัดการให้ดู
เออ
หนูจะจัดการดู อะไรอะรถอะไรอะ
เสียงดังเสียงดัง
เสียงดังมากเลย
เออเสียงดังมากเลยรถอะไรอ่ะ
เออหยง
โอ้สิบล้อพ่วงพร้อมโคตรขับเร็วมาก
ไปไหนน่ะ มันเข้ามาได้ด้วยเหรอ
อย่าเบาหนิมคืออะไรคะเออไม่รู้จักนะคะเห็นชุดแอดมิน เห็นชุดเห็นชุดแอดและหิวผัดกะเพราค่ะวะแม่
มามี่มามี่
เว้ยพ่อมีนมไหม
บ่มีสักอย่างเลยเออบ่มีสักอย่างเลย
พ่อมีนมไหม
อุ้ยแล้วน้องเปียกหมดแล้วนี่เธอไม่เปียกหรอกเธอนั่งข้างล่างอ่ะเธอ
ขอนมให้หนูหน่อย
ก็นี่ไงถึงได้ผ้าคลุมหัวอยู่นี่
อะไรอะลูก
พ่อขอขอนมหน่อย
พ่อมีหนมไหม
ขอนมหน่อยหนูรู้มีนมในเป๋า มีนมในเป๋า
ไม่มีอาจกเลยอาจกเลยเออไม่มีอะไรสักอย่าง
โอ้ไม่มีเลยสักอย่างเลย
ดมถึงหัวแล้วไปดมเท้าแล้วก็เอามาดมหัวต่อ
โอ้ เสียจุยเสียจุย เสียจุยไม่มีนมเลยเลย
วันนี้ทำไมทำไมพี่ดีดจังแม่วันนี้คือสดชื่นมากนะคะเพิ่งอาบน้ำออกมาเออจริงๆอดีตทุกครั้งใช่
แม่ดีดทุกวันแม่อย่าบอกว่าเพิ่งดีดดีดทุกวัน
สองพันหนึ่งร้อยคนแล้วครบสามพันใครจะเต้นอะไรดีนะ
ปลดปานกับกระต่ายนะคะวันนี้จะเต้น
ห้าพันเด้อห้าพันเด้อ ห้าพันเด้อ
ห้าพันปลดปานจะเต้นท่าพับเป็ดนะคะ
ไม่เต้นอันนั้นเต้นไม่ได้มันคือท่าพับเป็ดตอนเฉยๆมันเต้นไม่ได้อันนั้นน่ะ
พี่หนูจะกินกาแฟ
พ่อเอกต้องระวังตลอดวิ่งชนพ่อล้มได้ลุงแทนไม่น่าไหวใช่
โอ้ย เออหมุนง่วงหมุนง่วงอีกแล้ว
อะไรอะหนูหงุดหงิดอะไรอะลูก
หมุนง่วง หมุนง่วง
อยากกินต้นคริสต์มาสเหรอ คึกมากลูกวันนี้ขอกิฟให้น้องมีนาได้ไหมคะแอดไม่น่าอยู่ค่ะ
หมุนง่วงวิ่งวิ่ง
<laughs> ดูแล้ว
ไม่ได้หยงหยง
แล้วน้องผมสั้น น้องผมสั้นมากเลยเนาะ
หยงมาเยย เออหยงมาเยย
น่าจะติดกิฟไม่น่าได้นะคะแต่ว่ามีแม่แม่ส่งกิฟมาให้อยู่นะ
ชูนะเออ เออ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 หยงหยงหยง
แต่ว่าน้องจะจะติดไม่ได้นะคะดูเธอเออมัน
เออเออ เออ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  อะไรเอออะไรนะ
มันม่วน มันม่วนมันนันนะคะวันนี้
อะไรนะอะไร
อะไรอ่ะลูกเออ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 คือคักคือคัก
เออเออคือคักคือคัก คือคัก ร่าเริงร่าเริง
คือคักคือคักเออเหอเออเหอ
เออเออโอ้โห
อืมแม่แม่มาแล้ว
อืม
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เออเออเออ
เดี๋ยวเฮ้ยเหมียว
แอดก็ดีดน้องมีนาก็ดีดพอกันใช่แม่ล่าเริงมากนะคะ
มาเลย มาเลย
เอาละเอาละเดี๋ยวพอพอมันจะนี่เหมียวเด้อ
พ่อรถตู้มา
พอมีนาเข้าโรงเรียนแม่สันดีคงจะขอ